ใครรับเรีป้ามายเลยให้ใครรับนำดีวะไปเลยยกต่อไปเป็นยกที่สนะครับแสตานฝ่ายแดงกับสมทรงฝ่ายน้ำเงินนะครับสงเตะซ้ายสูงที่ลำตัวแสตท้าขวายันไว้สมทรงต่อยซ้ายลำตัวเฉียดเออปดิาดย้อนขวาลำตัวติกันสองทีนะครับดดิตงใจกันนะดดิดิ เวรเวรไม่ใช้กันแล้วโยนสมุดเข้าิีกแล้วไปไปยาจะไมเสียแมนดังเหรออย่าตอืมมอตอืมอืมอืมกดกดกดไม่ตยไมต่อยโอ้ยลงน้ำไปอืมวันพาน

คุณนี่ไม่รู้นี<__<_<_<_<__้ไม่แม่นใจแล้วประเภทที่สามรอบที่หนึ่งแล้ข้าวหมดข้าวหมดข้าวหมดเอข้าวหมดแดงนะไปนะครับ